สวัสดีค่ะ หมอแป้งแพทย์แผนไทยพิรมน การกุลวิทิตจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ วันนี้หมอก็จะพาเข้าไปเที่ยวข้างในดวงตาเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในดวงตาเราเป็นอย่างไร แล้วเราควรจะดูแลสุขภาพเกี่ยวกับดวงตาเราอย่างไรนะคะ เราก็จะได้ทราบต้นเหตุนะคะของโรคตาว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างในดวงตาเรานะคะทำไมมันถึงเป็นนั่นนี่นู่นขึ้นมานะคะ เรามาดูกันนะคะเราเข้ามาข้างในดวงตาเรากันนะคะ ในดวงตาเรานะคะ มองเข้ามาด้านในนะคะ เวลาเราไปส่องกล้องที่ตานะคะ เขาก็จะมองทะลุม่านตาเข้ามานะคะ เราจะเห็นว่าหลอดเลือดข้างในดวงตาเป็นแบบนี้นะคะ ในดวงตาเรานะคะ ก็จะมีเลือดนะคะ มาไหลเวียนนะคะ ก็จะมีเลือดมาไหลเวียนแบบนี้นะคะ ทีนี้มันก็ตรงกับในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ เพราะว่าแพทย์แผนไทยนะคะ พูดถึงเกี่ยวกับเลือดลมไหลเวียนดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้างในร่างกายเรานะคะ มันก็จะมีเลือดนะคะ ลมก็คือตัวพัดพานะคะ ไม่ว่าจะเป็น พัดกระแสเลือดนะคะ น้ำเลือดสารอาหารมาเลี้ยงดวงตานะคะ อันนี้เป็นลมนะคะนะส่วนน้ำก็คือเป็นเลือดนะคะ น้ำเหลืองอะไรพวกนี้ที่เป็นน้ำในตัวเรานะคะ คือเป็นธาตุน้ำ ทีนี้ลมนะคะ นอกจากการไหลเวียนของระบบไหลเวียนเลือดแล้วจะเกี่ยวกับเรื่องการสั่งการของระบบประสาทด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเลือดลมในทางแผนโบราณนะคะ ก็เลยเอาภาพแอนิเมชันมาให้ดูจะได้นึกภาพออกนะคะ ตรงนี้เราเห็นไหมคะ ด้านล่างบริเวณนี้นะคะนะพอเลือดลมติดขัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพอติดขัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สาเหตุของการติดขัดนะคะ แผนโบราณเราจะพูดถึงตีธาตุนะคะ ปิตะวาตะเสมหะนะคะ ปิตะก็คือธาตุไฟนะคะ ถ้าไฟในตัวมันร้อนไปนะคะ หรือเย็นไปนะคะ สถานะของน้ำในตัวเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปด้วยนะคะ เหมือนเราเอาน้ำไปแช่ตู้เย็นนะคะ อุณหภูมิน้ำมันก็จะเย็นขึ้น ถ้าเย็นไปมากๆ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปผ่านความร้อนนะคะ โดนความร้อนที่มันมากขึ้น น้ำตรงนั้นมันก็จะระเหยนะคะ ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่น้ำเปล่านะคะ มันมีความเข้มข้นของสารอย่างอื่นอยู่นะคะ ซึ่งเลือดเรามันมีความเข้มข้นอย่างอื่นปนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารนะคะ น้ำตาลนะคะ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันพวกนี้นะคะ มันอยู่ในกระแสเลือดนะคะ พอมันร้อนมากๆนะคะ หรือเย็นมากๆนะคะ พวกนี้นะคะก็จะก่อตัวแข็งขึ้นนะคะนะทำให้เกิดการติดขัดในบริเวณหลอดเลือดได้นะคะ แผนโบราณเรียกว่ากลายเป็นปรมะเมหะนะคะ หนักขึ้นก็เป็นก่อนก็คือแข็งตัวขึ้นนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะไปแข็งตัวในรูปแบบไหนนะคะนะเพราะฉะนั้นแพทย์แผนไทยนะคะ พอตรวจรู้ความร้อนความเย็นนะคะ ของแต่ละธาตุนะคะนะอย่างเวลาคนไข้มานะคะ หมอก็จะมีการตรวจความร้อนความเย็นนะคะ ดูว่าสี่ธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟเป็นอย่างไรนะคะนะหมอก็จะจูนนะคะ ให้เข้าสู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าถ้ามันร้อนนะคะ มันก็จะทำให้เกิดเลือดหนืดเลือดข้นแบบนี้ได้ มันจะไปกระทบกับระบบการเผาผลาญความร้อนในตัวการเอาพลังงานสารอาหารที่เรากินเอาไปใช้ได้ไม่เต็มที่นะคะ เหมือนกับเรากินได้เหมือนเมื่อก่อนอะไฟย่อยมันหย่อนลงก็เลยทำให้อาหารกับสารอาหารนะคะ เราได้ดูดซึมไม่ดีเหมือนสมัยวัยรุ่นแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าพออายุเรามากขึ้นนะคะ มันก็เกี่ยวกับเรื่องเลือดลมไหลเวียนดีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามาที่นี่นะคะ หมอก็จะตรวจดูนะคะว่าอายุคนไข้อายุเท่าไหร่นะคะ เกิดที่จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะนะแมะดูแล้วธาตุข้างในหย่อนกำเริบพิการอย่างไรนะคะ ก็จะดูหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น personalized medicine นะคะ ที่เป็นยาสมุนไพรเฉพาะรายไป balance ตรงนี้ให้นะคะ เวลาเราดูสรรพคุณสมุนไพรตัวเป็นตัวตัวนะคะ เราก็จะเห็นว่าสมุนไพรตัวเดียวทำไมมันรักษาได้หลายอย่างนะคะ เพราะว่ามันไปปรับนะคะ เรื่องธาตุให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะนะแผนโบราณเรียกตรงนี้ว่ารสยานะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ การที่มันจะตรงกับเรานะคะ พอแพทย์แผนไทยตรวจเสร็จแล้วก็จะจัดตำรับยาขึ้นมานะคะ ให้เหมาะสมกับคนไข้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดูสรรพคุณอย่างเดียวนะคะ ใช่สรรพคุณมันอาจจะดูดีนะคะ ว่ามันมีสารสำคัญนั่นนี่นู่นนะคะ แต่ว่าเราต้องมาดูตัวเราด้วยนะคะ ว่าอันไหนที่เราขาดนะคะ เราก็ต้องไปเติมให้มันสมบูรณ์นะคะ อันไหนที่มันเกินไปเราก็ต้องจูนให้มันเข้าที่นะคะ เพราะว่าเรายึดทางสายกลางนะคะ มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีแบบนี้เป็นต้นนะคะ อายุเราก็สำคัญนะคะ เพราะว่าอายุมันก็จะบ่งบอกถึง ถ้าพูดเป็นแบบภาษาทั่วๆไปให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการผลิตฮอร์โมนนะคะ การซ่อมแซมนะ ถ้าเด็กๆก็คือเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ วัยรุ่นก็กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ฮอร์โมนธาตุไฟก็กำลังทำงานได้ดีนะคะ ส่วน 30-32 ปีขึ้นไปนะคะ เลือดลมก็เริ่มติดขัดแล้วนะคะ เพราะเราเข้าสู่วัยลมนะคะ เราก็จะเห็นว่าหน้ามืดเวียนหัวง่ายนะคะ พอตกเย็นตาไม่ค่อยแจ่มนะคะ เวลาเราไปเช็คสายตา เอ๊ะ เราสายตาสั้นไปสายตายาวไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราต้องไปตัดแว่นเพิ่มไหมนะคะ หรือเราต้องไปตรวจตาอะไรไหมบ่อยครั้งเราไปตรวจ เอ๊ะ มันก็ดูปกติดีนะคะ พอเราไปเจาะเลือด เออ ค่าเลือดยังไม่ได้โชว์นั่นนี่นู่นนะคะ แต่อาการมันออกนะคะนะมองไม่ค่อยชัดช่วงเย็นช่วงหัวค่ำหรือว่าช่วงกลางคืนนะคะ อันเนี้ยเลือดลมมันบ่งบอกก่อนนะคะ ถ้ามันยังไม่ขึ้นเป็นรูปเป็นก้อน หรือมันไปกระทบกระเทือนกับธาตุดินอวัยวะข้างในหรือลูกตานะคะ มันจะยังตรวจจับทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะคะ แต่เลือดลมในทางการแพทย์แผนไทยหรือแผนโบราณจะตรวจจับได้นะคะ พอตรวจจับได้เสร็จเราก็ไปปรับที่ต้นเหตุนะคะ ปรับเลือดนะคะ ปรับลมให้ไหลเวียนดีขึ้นนะคะ มันจะได้มาเลี้ยงดวงตาได้ดีขึ้นนะคะ พวกนี้มันเป็นอาการเตือนนะคะ เพราะฉะนั้นเตือนแล้วนะคะ เราก็ต้องมาปรับดูแลสุขภาพนะคะ เรื่องอาหารเรื่องการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ ให้ personalized medicine นะคะ ดูแลได้ตั้งแต่ป้องกันฟื้นฟูรักษานะคะ เป็นแบบองค์รวมนะคะ ไม่ต้องรอให้เราไม่สบายนะคะพอเราอาการไม่ค่อยดีแบบนี้ก็ถือว่ามาดูแลสุขภาพมาปรับอาหารให้ครบ 5 หมู่ไปนะคะ โดยใช้สมุนไพรเข้าไปเติมพวกพืชผักนะคะ พวกพืชผักมันก็จะไป balance นะคะ ให้ข้างในมันหนืดมันข้นน้อยลงนะคะ เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ติดขัดนะคะ ก็อาจจะมาจากน้ำตาลในเลือดนะคะ ไขมันนะสูบบุหรี่นะคะ หรือเราอาจจะมาจากแบบว่าลิ่มเลือดไปเกาะด้านในความดันสูงนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องเลือดนะคะ หรืออาจจะเป็นเบาหวานขึ้นตาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะพอมันติดขัดแบบนี้นะคะ มันก็เลยมาออกอาการนะคะ ที่ดวงตาเราจะเห็นว่าดวงตาเราตาขาวนะคะ นะตาขาวนะ มันก็จะเริ่มขึ้นนะคะ เป็นสีแดงๆนะคะ เป็นสีแดงๆ เวลามาที่นี่นะคะ หมอก็จะตรวจดูตาคนไข้นะคะ ถ้าสมมติตาขาวนะคะ ไม่แจ่มไม่สดนะคะ น้ำมาเลี้ยงลูกตาไม่ดีมันจะบ่งบอกถึงคุณภาพเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นหมอก็ต้องไปปรับเลือดให้คนไข้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ มันก็จะไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะ เราก็จะเห็นว่าตาเราไม่ค่อยแจ่มนะคะ ช่วงเย็นนะ หรือว่าเราขึ้นเป็นต้อนะต้อลมต้อกระจกต้อหินนะคะ หรือว่าต้อประเภทต่างๆ ในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ มีเป็น10เป็นร้อยชนิดเลยนะคะ ที่บันทึกในคัมภีร์นะคะ การรักษาดวงตานะคะ ข้างในมันจะมีจอประสาทตา ดังนั้นเรารับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ไปบำรุงนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเลือดหนืดเลือดข้นมันก็จะเกิดอาการแบบนี้ออกมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นการรักษาที่ต้นเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมองเห็นอาการเป็นแบบนี้นะคะนะเบลอตาลายหรือบางทีมองไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงข้างใน ลูกตานะคะ ก็คือจุดเริ่มมาจากเลือดลมนะคะ ติดขัดไหลเวียนไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันก็จะขึ้นมาเป็นต้อคุมตาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้อในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ มีหลายชนิดนะ แต่ว่าเราต้องดูระบบ 3 ระบบนะคะ ว่า ธาตุไฟนะคะ มันเกินไปหรือเปล่านะคะธาตุลมมันเป็นยังไงไหลเวียนดีไหมธาตุน้ำติดขัดหรือเปล่านะคะ อันนี้หมอก็จะตรวจแล้วก็ประเมินแล้วก็บอกคนไข้นะคะ เราก็จะมีวิธีการปรับยาสมุนไพรเฉพาะรายไปนะคะ ปรับสมดุลตีธาตุตรงนี้นะคะนะให้ธาตุไฟให้ธาตุลมให้ธาตุน้ำไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ตรงไหนที่มันขาดเกินเราก็จะไปจูนให้นะคะ อย่างที่สองนะคะ มันก็จะมีหัตถการนะคะ นะเช่นบ่งต้อนะคะ สักยานะคะ หรือหัตถการพอกตาอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่มาช่วยปรับนะคะ บรรเทาอาการนะคะ ที่เลือดลมติดขัดบริเวณตา ให้มาไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ เป็นการทำให้ต้อที่มันบดบังค่อยๆเบาลงนะคะ อันนี้ก็คือ ตอบคำถามนะคะทำไมบ่งต้อมันถึงสลายต้อที่บริเวณตาได้นะคะ ก็คือเราไปปรับให้เลือดลมมันไหลเวียนนะคะ พอไปแก้ที่ต้นเหตุปุ๊บไอ้บริเวณที่มันครอบคลุมขึ้นมานะคะ มันก็จะหลบเข้าไปแล้วก็สลายออกไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของหมอเวชกรรมไทยนะคะ ลองปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะคะ แต่ว่าอันนั้นเป็นแค่กระบวนการเดียวนะคะ มันมีกรรมวิธีหัตถการอื่นๆนะคะ ซึ่งหมอจะต้องตรวจดูก่อนนะคะ ว่าคนไข้เป็นที่ระบบตรีธาตุไหน แล้วเราก็ไปปรับแก้ที่ต้นเหตุนะคะ วันนี้หมอแป้งก็ฝากความรู้ทางการแพทย์แผนไทยไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ